การปลูกแตงโมโดยปกติเราสามารถที่จะใช้วิธีการหยอดเมล็ด การใช้วิธีนำต้นกล้าไปปลูก จากข้อเสียของการหยอดเมล็ด อาจจะงอกไม่พร้อมกัน แล้วก็มีพวกแมลงศัตรูมีพวกมดขนเมล็ดหนี ซึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการเพาะแตงโมให้งอกไวควบคุมให้ต้นกล้าที่มีขนาดเท่ากันนำไปปลูกแล้วสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้เท่ากันนั่นก็คือการเพาะเป็นต้นกล้าก่อนในขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำการแช่เมล็ดก่อนแช่ไว้เป็นเวลา 6 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเราจะรินน้ำออกเอาเฉพาะเมล็ดใช้เศษผ้าเนี่ยห่อเพื่อที่จะบ่มรักษาความชื้นนำเมล็ดที่ห่อเรียบร้อยใส่ไปในถุงพลาสติกแล้วก็ปิดปากถุงให้แน่นนำไปเก็บไว้ในที่ร่ม 3-4 วันก็จะงอกตัวอย่างที่เราบ่มไว้แล้วเป็นเวลา 4 วันแต่ละเมล็ดเนี่ยมันจะงอกไม่เท่ากันการลงถาดเพาะเนี่ยเราต้องเลือกเอาเมล็ดที่มีความยาวของรากใกล้เคียงกันลงในถาดเพาะทำการรดน้ำไม่ควรที่จะใช้เป็นบัวรดน้ำมาลดค่อยๆลดไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรากของต้นกล้าแตงโมนะครับต้นกล้าแตงโมที่พร้อมปลูกอายุของต้นกล้าเนี่ยก็ 6 วันแล้วรากเขาจะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้ว สามารถที่จะนำไปปลูกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกลงแปลงปลูกหรือปลูกใส่กระถางตัวนี้จะเป็นการควบคุมทำให้เราได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและก็ได้ผลผลิตที่แน่นอนเทคนิคการเพาะแตงโมให้งอกไวได้ผลผลิตดีเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเพาะแตงโมให้งอกไวได้ผลผลิตดีการปลูกแตงโมโดยปกติเราสามารถที่จะใช้วิธีการหยอดเมล็ดและก็การใช้วิธีนำต้นกล้าไปปลูกนะครับจะมีอยู่2วิธีซึ่งจากข้อเสียของการหยอดเมล็ดตัวนี้อาจจะงอกไม่พร้อมกันแล้วก็มีพวกแมลงศัตรูมีพวกมดขน เมล็ดหนีนะครับทำให้แตงโมเนี่ยไม่งอก แล้วก็ทำให้ผลผลิตเราเสียหายแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือจะเป็นวิธีที่ควบคุมในเรื่องของพวกแมลงที่จะขนเมล็ดหนีเป็นการควบคุมให้ต้นกล้าที่มีขนาดเท่ากันนำไปปลูกแล้วสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้เท่ากันนั่นก็คือการเพาะเป็นต้นกล้าก่อน ซึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการเพาะแตงโมให้งอกไวและก็ได้ผลผลิตดี อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับก็คือจะมีภาชนะสำหรับแช่เมล็ดแตงโมนะครับแล้วก็มีเมล็ดแตงโมแล้วก็จะมีถุงพลาสติกมีผ้านะครับมีเศษผ้าชิ้นเล็กๆก็ได้ก็จะมีน้ำเอาไว้แช่เมล็ดหลังจากที่เราแช่แล้วเราบ่มแล้วเนี่ยเราก็จะมีถาดเพาะดินที่เราจะใช้เพาะเนี่ยเป็นดินที่สามารถที่จะระบายน้ำได้ดีมีความร่วนซุยคือเราสามารถที่จะใช้ดินที่มีซากอินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะเยอะจะทำให้ ต้นกล้าแตงโมเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็มีระบบรากที่แข็งแรง แล้วก็จะมีไม้นะครับเอาไว้เจาะรูเพื่อที่จะ หยอดเมล็ดแตงโมลงไป ตัวนี้เป็นเมล็ดแตงโมที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือเป็นเมล็ดแตงโมสายพันธุ์น้ำผึ้งเราควรที่จะใช้เมล็ดที่สมบูรณ์แล้วก็แห้งสนิทไม่มีเชื้อราเชื้อโรคอะไรติดอยู่ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ลูกใหญ่ตัวนี้มีราคาค่อนข้างที่จะสูงสำหรับเศษผ้าที่จะนำมาห่อเมล็ดเพื่อทำการบ่มเนี่ยควรเป็นเศษผ้าที่สามารถที่จะซับน้ำได้ดี ในขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำการแช่เมล็ดก่อนนะครับเราเทน้ำใส่ลงไปนะครับเพื่อที่จะ ให้เมล็ดเขาเนี่ยได้รับความชื้นได้รับน้ำนะครับตัวนี้เราสามารถที่จะใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดานี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นน้ำอุ่นก็ได้ ซึ่งในขั้นตอนการแช่เมล็ดเนี่ยเราจะแช่ไว้เป็นเวลา6ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยตัวนี้จะเป็นตัวอย่างที่เราแช่ไว้แล้วเป็นเวลา6ชั่วโมงซึ่งลักษณะตัวน้ำเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองแล้วเมล็ดเนี่ยได้รับน้ำได้รับความชื้นเข้าไปเต็มที่แล้วเราสามารถที่จะนำไปบ่มได้ ในขั้นตอนต่อไปเราจะรินน้ำออกเอาเฉพาะเมล็ดมาใช้ผ้าห่อนะครับเพื่อทำการบ่ม เทน้ำออกไปแล้วนะครับเราจะนำเมล็ดมาใช้เศษผ้าเนี่ยห่อเพื่อที่จะบ่มรักษาความชื้น จากนั้นนะครับให้เรานำเมล็ดที่ห่อเรียบร้อยใส่ไปในถุงพลาสติกแล้วก็ปิดปากถุงให้แน่น ให้สนิทแล้วก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มอย่าให้โดนแดดนะครับตัวนี้เราจะบ่มเนี่ย 3-4 วันนะครับเขาก็จะงอก นี่คือตัวอย่างนะครับที่เราบ่มไว้แล้วเป็นเวลา4วันเราจะมาดูลักษณะการงอกของเมล็ดแตงโมที่บ่มมา4วัน ตัวนี้ก็คือรากค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะครับโดยปกติเนี่ยถ้า3วันจะพอดีซึ่งลักษณะการงอกของเมล็ดแตงโมนะครับแต่ละเมล็ดเนี่ยมันจะงอกไม่เท่ากัน ในการลงถาดเพาะเนี่ยเราต้องเลือกเอาเมล็ดที่มีความยาวของรากใกล้เคียงกันลงในถาดเพาะถาดเดียวกันนะครับก็จะได้เจริญเติบโตเท่ากันเพราะว่าบางเมล็ดเนี่ยเพิ่งเริ่มแตกก็มีนะครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการนำเมล็ดที่งอกแล้วมาลงถาดเพาะนะครับ ก็คือเราจะใส่ดินแล้วก็เขี่ยดินก่อนดินควรที่จะมีความชื้นแล้ว ขั้นตอนในการลงถาดเพาะเนี่ยเราก็จะเจาะรูนะครับเพื่อที่จะ นำเมล็ดที่งอกแล้วมาลงซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะใช้มือจับได้เลยจับแล้วหย่อนเมล็ดลงไปให้สุดรากนะครับแล้วก็ใช้ ไม้เนี่ยกด หลังจากที่เราหยอดเมล็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับนำเมล็ดลงมาในถาดเพาะเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการรดน้ำนะครับในขั้นตอนการรดน้ำเนี่ยเราจะใช้ขวดที่เจาะฝาก็คือเราไม่ควรที่จะใช้เป็นบัวรดน้ำมาลดจะทำให้พวกเมล็ดเนี่ยกระเด็นตัวนี้เราก็ใช้ขวดที่เจาะฝานะครับค่อยๆลดไปก่อนนะครับช่วงแรก หลังจากที่เรานำเมล็ดที่งอกแล้วนะครับเราบ่มแล้วมันงอกแล้วเนี่ยเรามาลงถาดเพาะแล้วขั้นตอนในการดูแลรักษาต่อไปก็คือเราจะรดน้ำทุกวันนะครับวันละ2รอบช่วงแรกเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้ในที่ร่มก่อนอย่าเพิ่งให้โดนแดดนะครับซึ่งก่อนที่จะนำออกไปปลูกนะครับในช่วงวันที่6ที่7ก่อนที่จะนำออกไปปลูกเนี่ยเราควรที่จะให้โดนแดดในช่วงเช้าอย่าให้โดนแดดจัดจนเกินไปเพราะว่าเขาอาจจะเหี่ยวได้เราจะให้โดนแดดในช่วงเช้าไปถึงสายนะครับจากนั้นแล้วก็เอาไว้ในที่ร่มนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยชินกับแสงแดดให้เขาปรับสภาพก่อนที่เราจะนำไปปลูกได้ รูปแบบของการนำไปปลูกนะครับหลังจากที่ต้นกล้าเราพร้อมปลูกแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปปลูกลงในกระสอบเราปลูกลงในถุงปลูกในวงบ่อหรือจะปลูกลงแปลงที่มีระบบน้ำเราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลยซึ่งตัวนี้ก่อนที่จะนำไปปลูกเนี่ยเราควรที่จะเตรียมสถานที่ปลูกเตรียมดินปลูกก่อน ครับนี่ก็คือลักษณะของต้นกล้าแตงโมที่พร้อมปลูกนะครับคืออายุของต้นกล้าเนี่ยก็6วันแล้วสามารถที่จะนำไปปลูกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกลงแปลงปลูก หรือปลูกใส่กระถางถ้าจะปลูกใส่กระถางเนี่ยแนะนำให้เป็นกระถาง12นิ้วขึ้นไปหรือถ้าเป็นแปลงปลูกควรเตรียมแปลงให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการใส่ปุ๋ยหมักการเตรียมแปลงปลูกให้เรียบร้อยก่อนปลูกนะครับสำหรับดินปลูกแตงโมนะครับควรเป็นดินที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะเยอะสามารถที่จะระบายน้ำได้ดีต้องน้ำไม่ขังเพราะว่าแตงโมเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการเฉพาะความชื้นไม่ต้องการน้ำแฉะเดี๋ยวเรามาดูรากของต้นกล้าแตงโมนะครับอายุ6วันเนี่ยรากเขาจะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วนะครับในการเอาออกมาปลูกเนี่ยเราควรที่จะระวังตุ้มดินนะครับอย่าให้แตก รากเขาเดินได้ดีแล้วเราก็สามารถที่จะลงปลูกได้เลยนะครับของเราจะปลูกใส่กระถางนะครับกระถางขนาด12นิ้วเวลาปลูกเราก็เตรียมหลุมปลูกเฉพาะในส่วนที่เป็นตุ้มดินนะครับซึ่งเราจะไม่ถมให้ลึกจนเกินไปนะครับก็คือให้เสมอกับตุ้มดินตัวเดิม ถ้าถมลึกจนเกินไปเขาจะมีอาการลักษณะของการเน่าคอดิน หลังปลูกเสร็จนะครับการปลูกแตงโมด้วยต้นกล้าเนี่ยเราต้องรดน้ำนะครับเราต้องให้น้ำถ้าเป็นแปลงปลูกเราก็ควรที่จะมีระบบน้ำให้เรียบร้อยนะครับถ้าเป็นกระถางเราก็รดได้เลย หลังจากที่เราปลูกเสร็จนะครับขั้นตอนในการดูแลรักษาเนี่ยเราควรที่จะให้น้ำเป็นประจำให้น้ำได้ทุกวันแล้วก็วิธีการให้ปุ๋ยเราก็ สามารถที่จะให้ปุ๋ยตั้งแต่เริ่มปลูกได้เลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยระบบรากเขาจะไม่กระทบกระเทือนเขาสามารถที่จะนำปุ๋ยไปใช้ประโยชน์ได้สามารถที่จะให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆเราก็สามารถที่จะให้ได้รวมทั้งเป็นฮอร์โมนต่างๆเป็นอาหารทางใบให้กับแตงโมเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้ได้เลย ซึ่งณเวลาจากนี้ไปก็ประมาณ 60-65 วันเราก็สามารถที่จะนำแตงโมเนี่ยไปรับประทานได้นะครับเพราะว่าแตงโมเขาจะมีอายุอยู่ที่ 65-70 วันก่อนที่เราจะเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งในการปลูกในการดูแลรักษาเนี่ยเราควรที่จะปลูกกลางแจ้งต้องให้เขาโดนแดดแตงโมเป็นพืชที่ชอบแดด เทคนิคนี้สามารถใช้เพาะแตงโมได้ทุกสายพันธุ์นะครับรวมไปถึงพวกแตงกวาแตงล้านฟักทองบวบพวกนี้สามารถที่จะเพาะวิธีนี้ได้เช่นเดียวกันหลังจากที่เราเพาะไปแล้วนะครับต้นกล้าแตงโมเนี่ยจะอยู่ในถาดเพาะแค่ 6-7 วันก็พอถ้าเกิดเราจะปล่อยไว้นานกว่านั้นเขาจะชะงักการเจริญเติบโตนะครับก็คือเป็นต้นกล้าที่ไม่สมบูรณ์ระบบรากอาจจะมีปัญหาแล้วเราควรที่จะให้อยู่แค่ 6-7 วันก็พอสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับในการปลูกแตงโมเนี่ยเราควรที่จะมีการเพาะเมล็ดให้งอกเป็นต้นกล้าก่อนที่จะนำไปปลูกเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ผลผลิตที่ดีได้ผลผลิตที่มีคุณภาพมีปริมาณที่ สูงนะครับสามารถที่จะควบคุมเรื่องผลผลิตได้ดีควบคุมเรื่องเชื้อโรคพวกแมลงต่างๆได้ดีตัวนี้ในการเพาะเมล็ดเนี่ยมันเป็นวิธีการทำที่ง่ายเราสามารถที่จะเพาะในถาดได้ซึ่งที่สำคัญเลยก็คือ เมล็ดแตงโมในกลุ่มที่เป็นเมล็ดที่มีราคาสูงนะครับตัวนี้ควรที่จะมีการเพาะก่อนเพื่อลดความเสียหายในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดก่อนที่จะนำไปปลูกเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะเลือกเอาเฉพาะต้นกล้าที่สมบูรณ์ถึงจะนำไปปลูกนะครับตัวนี้จะเป็นการควบคุมทำให้เราได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและก็ได้ผลผลิตที่แน่นอนซึ่งการเพาะเมล็ดแตงโมแบบนี้จะทำให้มันงอกเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเขาได้รับความชื้นที่เท่ากันหมดทุกเมล็ดแล้วก็ในการนำไปบ่มเนี่ยเขาก็จะอยู่ในสภาวะอากาศแบบเดียวกันตัวนี้จะทำให้เขาได้รับความชื้นพร้อมกันงอกพร้อมกันแล้วก็มีการเจริญเติบโตที่พร้อมกันจะทำให้งอกเร็วด้วยเทคนิคการเพาะแตงโมให้งอกไวได้ผลผลิตดีเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ